เรื่องราวการต่อสู้ที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ เมื่อคนหนึ่งมีขนาดตัวที่ใหญ่โตมากที่สุดในสมาคม แต่อีกคนหนึ่งกลับมีขนาดตัวแทบจะเล็กที่สุดในสมาคม แต่แล้วด้วยความแค้นบางอย่างทำให้ทั้งสองต้องโคจรมาเจอกัน ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ย้อนรอยแมตช์มวยปล้ำวันนี้ สถานีมวยปล้ำจะเล่าให้ฟัง หลังจบศึกเรสเซิลมาเนียครั้งที่ สิบเก้า ไปไม่กี่วัน ในศึก SmackDown ประจำวันที่ สาม เมษายน ประจำปี สองพันสาม สเตฟานี แม็กแมน ผู้จัดการทั่วไปในขณะนั้นก็ได้ประกาศจัดทัวร์นาเมนต์สำคัญขึ้นมา โดยนักมวยปล้ำที่ได้รับเลือกในทัวร์นาเมนต์นี้ได้แก่ Rey Mysterio อันเดอร์เทเกอร์ จอห์น ซีนา เอ็ดดี้ เกเรโร คริส เบนวา เอเทรน ไรโน และคนสุดท้ายคือ big show ซึ่งหากใครสามารถเป็นผู้ชนะในทัวร์นาเมนต์นี้ ก็จะได้สิทธิ์ชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ของบร็อกเลสเนอร์ ในศึก Backlash และทัวร์นาเมนต์นี้ก็ได้เริ่มขึ้นทันที คู่แรกในการเจอกันระหว่าง อันเดอร์เทเกอร์ กับ Rey Mysterio การต่อสู้ในตอนนั้น แม้เรจะมีฝีมือยอดเยี่ยมมากแค่ไหน แต่ความต่างด้านขนาดตัวและพละกำลังที่เรเป็นรองเทเกอร์อย่างมหาศาล ส่งผลให้เรได้รับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ ตกรอบทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ไปอย่างน่าเสียดาย ทัวร์นาเมนต์ดำเนินไปอย่างดุเดือด บางคู่ก็เซอร์ไพรส์ที่ชนะ บางคู่ก็ไม่ได้พลิกโผเท่าไหร่ จนมาถึงคู่ของ big show กับไรโน่ แน่นอนว่าด้วยชื่อเสียง ความสามารถและผลงานของ big show ดูยังไงก็เป็นต่อไรโน่อยู่มาก แต่พอสู้กันจริง ไรโน่กลับโชว์ฟอร์มดีผิดหูผิดตาไปจากเดิม เขาสามารถใช้ท่ากอใส่ big show จนล้มลง และกำลังจะเข้าไปจับกด ทว่าเอเทรนเพื่อนคู่แท้ของ big show ก็ได้รีบวิ่งเข้ามาช่วย ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้ big show ถูกปรับแพ้ฟาวทันที ถึงแม้การแพ้จะทำให้ big show ต้องตกรอบทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ แต่การแพ้ฟาวแบบนี้มันก็ยังดูดีกว่าการถูกจับกดนับสามอยู่ดี หลังจากจบคู่ของ big show กับไรโน่ ทัวร์นาเมนต์หาผู้ท้าชิงแชมป์โลกรอบแรกก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อย ทั้ง Rey Mysterio และ big show ก็ตกรอบด้วยกันทั้งคู่ ซึ่งการพ่ายแพ้ของพวกเขาทั้งสอง จะเป็นจุดเริ่มต้นของความบาดหมาง จะต้องเปิดศึกใส่กันในศึก Backlash สองสัปดาห์ต่อมาในศึก SmackDown ประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน คู่ปล้ำคู่แรกในค่ำคืนนั้นเป็นการปล้ำแท็กทีม โดย big show ได้จับคู่กับเอเทรนมาเจอกับคู่ของ Rey Mysterio ที่จับคู่กับทาจิริ มันเป็นแท็กทีมที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นได้ เพราะเนื่องจากขนาดตัวของทั้งสองทีมนั้นช่างต่างกันอย่างลิบลับ แต่ว่าแมตช์การต่อสู้ในตอนนั้น แม้เรกับทาจิริจะเสียเปรียบในเรื่องของขนาดตัวและพละกำลัง แต่พวกเขายังมีสิ่งที่เหนือกว่าคือ ความว่องไว ต่างจากฝั่งของ big show กับเอเทรนที่เชื่องช้าอย่างมาก เรและทาจิริได้อาศัยข้อได้เปรียบนี้เอามาเป็นจุดแข็ง ซึ่งก็ทำให้แมตช์ดังกล่าวดูสูสีขึ้นมาทันใด แต่ว่า big show ก็ดันเล่นลูกตุกติก big show ได้ไปถีบใส่หน้าเรตอนเผลอ ทั้งที่เจ้าตัวยังไม่ได้แท็กเข้ามาปล้ำเลย ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้รูปเกมเปลี่ยนไปทันที แต่ฝั่งคนเล็กก็ยังไม่สิ้นพิษสง เพราะพวกเขาก็ใช้ความเร็วเอาตัวรอดมาได้ทุกๆครั้ง จนทำให้ฝั่งคนตัวใหญ่เริ่มผิดพลาด โดยเฉพาะเอเทรนที่แมตช์นี้ฟอร์มการปล้ำของเขาตกลงไปมาก big show จึงตัดสินใจเข้ามาป่วนแมตช์อีกครั้ง แม้รู้ทั้งรู้ว่ามันจะไม่ถูกกฎของแท็กทีมก็ตาม แต่เพื่อชัยชนะ big show ไม่สนอะไรทั้งสิ้น เขาเข้ามาอัดเรจนหมดสภาพ และก็จับทาจิริขึ้นมาเพื่อให้เอเทรนจัดการเผด็จศึก และจบแมตช์เป็นฝั่งของคนตัวใหญ่ที่เป็นฝ่ายชนะ แต่ความน่าเกลียดของผู้ชนะยังไม่จบ พวกเขาทั้งสองกำลังคิดจะไปเล่นงานผู้แพ้ เอเทรนได้จับทาจิริยกขึ้นมา เตรียมจะฟาดลงพื้น ทว่าทาจิริก็ได้พ่นสารเขียวใส่หน้าเอเทรน ทำเอาเอเทรนถึงกับล้มหงายท้อง big show เห็นท่าไม่ดีก็เลยวิ่งมา clothesline ใส่ทาจิริ จากนั้นเขาก็เข้ามาดูอาการของเอเทรนที่ดูเหมือนจะปวดแสบปวดร้อนบนใบหน้า big show พยายามพยุงเพื่อนของเขาเพื่อเดินกลับไปหลังเวทีเพื่อไปดูอาการเหล่านั้น แต่ในจังหวะนั้นเอง เรก็วิ่งไต่ขอบเวทีเพื่อมาใส่ six one nine big show ยักษ์ใหญ่ที่หนักเกิน สองร้อย กิโลกรัม ถึงกับล้มก้นจำเบ้า แม้ท่านี้จะทำอะไร big show ไม่ได้มากมาย แต่การที่ทำให้เขาเสียศูนย์ อีกทั้งยังโดนเหล่าผู้ชมหัวเราะเยาะอีก big show ถึงกับโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ไอ้สารเลว ไอ้สารเลว big show ในตอนนั้นทำได้เพียงแค่ด่าเรเท่านั้น เพราะเรกับทาจิริได้เผ่นหนีกลับเข้าไปหลังเวทีไปแล้ว จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่หลังฉาก big show ยังคงโกรธและไม่พอใจอย่างมาก ว่าแล้วเขาก็เข้าไปต่อว่าเอเทรน ฉันลากแกลงมาจากเวที พอลงมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ไอเรมันเอาเท้าน้อยๆของมันมาใส่ six one nine หน้าฉัน ฉันถึงกับล้ม ไอเราคนดูมันก็หัวเราะชอบใจ ฉันคือยักษ์ที่สูงเกินสองเมตร และหนักเกินสองร้อยกิโล และดูสิ่งที่ไอเรมันทำกับฉัน เดี๋ยวฉันจะไปขอสเตฟานีแม็กแมนให้จัดแมตช์ให้ฉันเจอกับไอเรใน Backlash ซึ่งไม่นานคำขอของ big show ก็สำเร็จ สเตฟานีจัดแมตช์ให้เขาเจอกับ Rey Mysterio ตัวต่อตัวในศึก Backlash ที่จะเกิดขึ้นในอีก เก้า วันข้างหน้า หนึ่งสัปดาห์ต่อมาในศึก SmackDown ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เป็น SmackDown ตอนสุดท้ายก่อนจะถึงศึก Backlash ในวันนั้น big show มีแมตช์จะได้สู้กับทาจิริ แต่ก่อนจะถึงแมตช์ดังกล่าว ทาจิริและฟูนากิก็ได้เปิดเทปจังหวะที่ big show โดน six one nine จนล้มหงายท้อง และมวยปล้ำทั้งสองได้ทำการหยุดภาพช็อตที่ big show ทำสีหน้าโกรธ ทันทีที่หยุดภาพ พวกเขาทั้งสองถึงกับหัวเราะกันยกใหญ่ ซึ่งจังหวะนั้น big show ก็เดินเข้ามาพอดี ทว่าสองนักมวยปล้ำก็รู้ตัวทันเลยรีบเผ่นหนีไปก่อน มันตลกมากนักเหรอ พวกแกคิดว่ามันตลกนักใช่ไหม big show โมโหมาก เขาได้ทำลายทีวีเพื่อที่จะระบายความโกรธที่มี และเมื่อถึงแมตช์ดังกล่าว เรก็ได้สังเกตฟอร์มการปล้ำของ big show โดยรับชมผ่านทางทีวีในหลังเวที ในแมตช์การต่อสู้ ทาจิริใช้ความเร็วในการหลบหลีกและหาโอกาสเล่นงาน big show ควบคู่กันไป แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่อาจต้านทานความแข็งแกร่งของ big show ได้ สุดท้ายทาจิริก็โดนเล่นงานย่อยยับ แต่ในขณะที่ big show กำลังจะใส่ท่า chokeslam เสียงเพลงเปิดตัวของ Rey Mysterio ก็ดังขึ้น big show ใจจดใจจ่อรอให้เรปรากฏตัว แต่รอได้สักพักก็ไร้วี่แววของเร big show จึงหันมาจัดการทาจิริด้วยท่า chokeslam ซึ่งทันใดนั้นเรก็ปรากฏตัวออกมา และพยายามกวนประสาท big show big show ที่แค้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็เลยลงไปจัดการเรให้หายแค้น ทำให้เจ้าตัวลืมเรื่องแมตช์การปล้ำไป ซึ่งพอรู้ตัวอีกที เจ้าตัวก็โดนกรรมการนับเขาเอาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งนั่นทำให้ทาจิริเป็นฝ่ายชนะไปโดยปริยาย การพ่ายแพ้ครั้งนั้นของ big show มันทำให้เขาทั้งแค้นและอับอายอย่างมาก ส่วนเรก็สะใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แม้เจ้าตัวจะเล่นงานยักษ์ตนนี้โดยตรงไม่ได้ แต่การเล่นงานทางอ้อมแบบนี้ มันก็ส่งผลต่อจิตใจของ big show อย่างมากเลยทีเดียว อีกสองวันต่อมาศึก Backlash ประจำปี สองพันสาม ก็ได้เริ่มขึ้น การต่อสู้ของนักมวยปล้ำที่มีความต่างด้านขนาดตัวก็ได้มาถึง big show เดินเข้ามาที่หน้าสังเวียนด้วยสีหน้าที่เครียดแค้น เขาอดทนรอคอยมานาน เพื่อหมายจะระบายความโกรธแค้นที่มีทั้งหมดลงไปกับแมตช์นี้ นักมวยปล้ำที่มีขนาดตัวที่ใหญ่ที่สุดใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ที่มาพร้อมกับส่วนสูง สองร้อยสิบสาม เซนติเมตร และหนักเกิน สองร้อยสามสิบ กิโลกรัม big show จะชำระแค้นที่มีได้หรือไม่ และไม่นานนัก Rey Mysterio ก็ได้เปิดตัวออกมา นักมวยปล้ำหน้ากากที่ถูกขนานนามว่าเป็นนักมวยปล้ำที่เก่งที่สุดหากเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ แต่แม้ว่าจะเก่งกาจสักแค่ไหน แต่ด้วยขนาดตัวของเรที่มีความสูงเพียง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร และหนักประมาณ เจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม หากเมื่อเทียบกับ big show ช่างต่างราวกับฟ้ากับเหว ทว่ามวยปล้ำอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น เมื่อทั้งสองนักมวยปล้ำขึ้นมาบนเวทีกันครบแล้ว กรรมการก็เตรียมจะสั่งสั่นระฆังเริ่มแมตช์ แต่ในจังหวะนั้นเอง เรก็รีบชิ่งลงจากเวทีเพื่อหลอกล่อให้ big show ตามลงมา ด้านกรรมการก็สั่งให้เรขึ้นมาบนเวทีได้แล้ว เพราะจะได้สั่งสั่นระฆังเริ่มแมตช์ แต่เรก็ไม่ฟัง เขาพยายามยั่วยุให้ big show ลงมาไล่เขาให้ได้ ด้านกรรมการจึงไม่มีทางเลือก ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปคงเริ่มแมตช์ไม่ได้สักที เจ้าตัวก็เลยตัดสินใจสั่งสั่นระฆังเริ่มแมตช์ไปทั้งๆแบบนี้ พอเสียงระฆังก็รีบขึ้นมาบนเวที big show จึงตามมาติดๆ แต่เรก็วิ่งถีบสกัดเอาไว้ ทำเอายักษ์ใหญ่ตนนี้ถึงกับหัวเสีย และเริ่มไปทำลายข้าวของ big show พยายามควบคุมสติตัวเอง จากนั้นก็ขึ้นไปบนเวทีอีกครั้ง เรเลยวิ่งกระโดดถีบหน้า จน big show ล้มเซไปติดมุมเสา เรวิ่งเข้ามาสาวหมัดไม่ยั้ง แต่ big show ก็ผลักกระเด็น แต่เรก็ไม่ลดละ รีบเข้ามาสาวหมัดใส่หน้า big show อีกครั้ง big show เลยจับตัวเรเอาไว้ ก่อนจะเหวี่ยงเรไปอัดกระแทกที่มุมเสา เรถึงกับเจ็บทันที และพยายามคลานหนีไปที่มุมอีกฝั่ง big show เห็นดังนั้นจึงทำการตบไปที่อกของเร การตบด้วยฝ่ามือของยักษ์เพียงครั้งเดียว ก็ทำให้เรลงไปนอนกองได้ทันที big show ลากเรขึ้นมา และทำการเหวี่ยงเรไปอัดกระแทกมุมอีกฝั่ง แต่เรก็สไลด์ตัวหนีลงจากเวทีเพื่อไปตั้งหลัก แต่ big show ไม่ให้เป็นแบบนั้น เขาเอามืออันมหึมาจับหัวเรดึงขึ้นมา แต่เรก็ใช้จังหวะนี้ดีดตาของ big show แล้วลากคอของ big show มากระตกกับเชือก เรรีบสปริงเชือกหมายจะพุ่งเข้าไปขวางลำตัว big show แต่ความต่างของขนาดตัวส่งผลให้ท่านี้ทำอะไร big show ไม่ได้เลย big show จับตัวเรเอาไว้อย่างง่ายๆ ก่อนจะทุ่มด้วยท่า backbreaker จากนั้นก็เล่นงานที่หลังเป็นหลัก big show เหวี่ยงเรไปอัดกระแทกที่มุมเสาอย่างแรง จากนั้นก็เอาน้ำหนักตัวที่มีขึ้นไปเหยียบบนตัวเร จากนั้นก็จับเรยกขึ้น แล้วก็เอาไปโยนทิ้งดื้อๆ แต่ปรากฏว่าเรกลับยืนมาตั้งหลักได้ นักมวยปล้ำหน้ากากผู้นี้รีบใช้ความคล่องตัวที่มีเตะเข้าไปที่ขาของ big show ซึ่งขาก็คือจุดอ่อนที่สุดของคนตัวใหญ่ big show ที่เจนสังเวียนพอตัวก็เลยจับทางได้ เขารีบสวนด้วยการตบไปที่หลังของเร ทำเอาเรถึงกับกระเด็นตกเวที เรหมดหนทางจะต่อกร เจ้าตัวจึงคว้าเก้าอี้มาซ่อนเอาไว้ big show ได้เห็นความผิดสังเกตจึงลงตามไปเล่นงานเร แต่กรรมการก็ดันห้ามเอาไว้ big show เลยเหวี่ยงกรรมการออกไป ซึ่งเรเลยใช้จังหวะทีเผลอนี้เอาเก้าอี้ฟาดเข้าหน้า big show อย่างรวดเร็ว จากนั้นเรก็รีบขึ้นไปบนมุมเสา และทำการกระโดดลงมาขย้ำตัวของ big show big show ถึงกับล้มทั้งยืน เรรีบจับกดทันที แต่กรรมการก็นับได้แค่สองเท่านั้น big show รีบลุกขึ้นมาตั้งหลักตรงบริเวณเชือก ซึ่งจังหวะนี้เรเลยวิ่งเข้าไป six one nine เตะเข้าไปที่ท้องของ big show ก่อนจะ six one nine อีกครั้ง เตะเข้าไปที่บริเวณข้อพับของ big show big show ถึงกับทรุดไปพาดเชือกเส้นที่สอง เมื่อจังหวะได้ที่แบบนี้ เรเลยทำการใส่ six one nine เป็นครั้งที่สาม เตะเข้าไปที่หน้าของ big show ยักษ์ใหญ่ตนนี้โดน six one nine ครั้งที่สามถึงกับเดินเซไปเซมา เรเลยกระโดดหมายจะขย้ำอีกครั้ง เขาทะยานตัวอย่างรวดเร็ว แต่ปรากฏว่า big show ดันจับตัวเอาไว้ ก่อนจะบีบคอและฟาดลงมาด้วยท่า chokeslam จากนั้น big show ก็จับกดให้กรรมการนับ หนึ่ง สอง สาม และชนะไปในที่สุด big show ไม่แสดงท่าทีที่ดูดีใจ เขายังคงทำหน้าบึ้งตึง ตอนมาสีหน้าเป็นยังไง ตอนกลับสีหน้าเขาก็เป็นอย่างนั้น ส่วนทางด้านของเรถึงกับนอนเจ็บและดูจะสาหัสเอาการ เขาไม่มีแรงพอที่จะลุกขึ้นมา จนกรรมการเห็นท่าไม่ดี จึงรีบให้ทีมแพทย์เข้ามาดูอาการ ทีมแพทย์ได้นำเปลมาเพื่อจะนำตัวเรไปรักษาอาการบาดเจ็บ การเคลื่อนย้ายเป็นไปได้ด้วยดี big show ก็ได้เดินกลับเข้ามาอีกครั้ง และได้เข้ามาไล่กรรมการและทีมแพทย์ให้ออกไป big show ยังคงแค้นเรไม่เลิก เขาแบกเปลที่มีเรอยู่ในนั้น เอาไปฟาดที่เสาเวทีอย่างแรง แล้วก็เอาไปโยนทิ้งอย่างไร้เยื่อใย ทำเอานักมวยปล้ำหน้ากากรายนี้ถึงกับเจ็บสาหัสหนักกว่าเดิม ส่วนทางด้าน big show ก็เดินกลับเข้าหลังฉากด้วยสีหน้าที่เครียดแค้น และแมตช์การต่อสู้ของคนต่างขนาดก็ได้จบลง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ